สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสดใสนะคะครูตูนอัดคลิปนี้ในวันตรุษจีน เพราะฉะนั้นสวัสดีชาวไทยเชื้อสายจีนด้วย แล้วก็สวัสดีชาวดวงดาวและชาวหินทุกคนด้วยนะคะ เราทุกคนเกิดอยู่ในจักรวาลเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่พวกเราจะหมุนเวียนมาเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเจอในรูปแบบใดครูตูนเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นค่ะ วันนี้เราจะมาดู ดวงชะตาหลังปรากฏการณ์ดาวเรียงตัวกัน 7 ดวงนะคะ ดาวเรียงตัวกัน 7 ดวงนะคะวันนี้วันที่ที่เราอัดอยู่เนี่ยคือวันที่ดาวจะเรียงตัวกันวันที่ 28 มกราคมปี 2568 นะคะวันนี้ 7 ดวงเนี่ยมีดาวอะไรบ้างนะมีดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวเนปจูนดาวยูเรนัสนะคะดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวอังคารอ้าวทำไมนับได้ 6 เพราะว่าที่จริงแล้วเขาบอกว่ามีดาวพลูโตอีก1ดวงค่ะแต่ว่าดาวพลูโตเนี่ยถูก นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์เขาบอกว่ามันไกลเกินไปเอาดาวพลูโตออกไปจากระบบไปเถอะมันไม่อยู่ในระบบแล้วอ้าวสงสารพลูโตอยู่ๆถูกกระเด็นออกไปซะอย่างนั้นแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าดาวพลูโตเนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่มากแล้วก็เป็นดาวที่เรียกว่าคุมทุกอย่างเลยถ้าใครเรียนรู้เรื่องดวงดาวหรือว่าใครที่เชื่อในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวเรื่องของสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะคะจะบอกได้เลยว่าดาวพลูโตเป็นดาวแห่งเขาเรียกว่าแห่งความรู้ดาวใหญ่ดาวที่มีเทพถ้าเปรียบเทียบนะมีเทพมีครูบาอาจารย์มีผู้แบบจิตสูงเบื้องบนแบบสูงสุดๆอะอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเขามารวมอยู่ในการเรียงกันของดาวในค่ำคืนนี้ด้วยงั้นเรามาดูว่าหลังดาวเรียงกันปรากฏการณ์นี้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ เนี่ย เรียงกันแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ มาดูซิขอคำทำนายเป็นไปอย่างแม่นยำนะคะ ขอพี่หินนะคะพลังงานหินเราใช้มา10 กว่าปีแล้วในการดูดวงนี้นะคะเพราะฉะนั้นได้สะสมประสบการณ์มานานมากนะคะขอให้ทุกท่านเปิดทางแล้วก็เปิดใจขอให้ครูบาอาจารย์เปิดทางแล้วก็เปิดใจนะคะ ดาวเรียงกัน7ดวงครูตูนก็จะเปิด7ชุดนะคะ ขอการขยายของพี่ไพ่ Oracle สำหรับนี้นะคะเพื่อทำให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะเราต้องการสีสันชีวิตของพวกเรานะคะขอพี่ไพ่ออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำแล้วก็ชัดเจน แต่ละอันแต่ละสิ่ง แต่ละเลิศนะคุณตูนต้องเปิดดาวว่ามีอะไรบ้างอีกทีนะอันดับแรกเลยอิทธิพลดาวเสาร์นะคะที่เข้ามาเรียงในครั้งนี้นะคะบอกว่าสำหรับใครที่ มีความเครียดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเรื่องบีบหัวใจมีเรื่องขับข้องใจ นะมีเรื่องขับข้องใจบีบหัวใจมีเรื่องที่เครียด จน หัวใจจะระเบิดอ่ะ จน มันบีบหัวใจอย่างมาก นะคะมันเป็นความช้ำใจมันเป็นความแบบ อึดอัดทรมานใจ นะคะตรงนี้บอกว่า จากที่คุณคุมไม่อยู่นะ คุณคุมได้แล้ว คุณคุมได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็เขาเรียกว่า แข็งแกร่ง คุณคุมมันได้ นะคะอะไรที่เป็นความอึดอัดคับข้องใจแก้ไขไม่ได้ หรือแม้แต่เรื่องที่น้ำท่วมปากไม่กล้าพูดโอ้ฉันไม่กล้าพูดเลยคนนี้เอาเปรียบฉันเหลือเกินเพื่อนเอาเปรียบจังเลยอะนะทำไมเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบเราขนาดนี้ไม่กล้าพูด หลังจากดาวเรียงตัวกันอิทธิพลของดาวเสาร์ นะคะจะทำให้คุณกล้าที่จะพูด ดาวเสาร์ ทำให้คุณกล้าพูดนะสำหรับตรงนี้แล้วก็เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่อยู่ในลัคนาราศีตุล ตัวนี้เพิ่มเติมเลยคนที่มีตราชั่งตวงวัดอยู่ในตัวเองจะลัคนาหรือราศีก็แล้วแต่นะถ้าคุณ ปกติดูด้วยเป็นลัคนาหรือเป็นราศีคุณยึดเราเอาอันนั้นเลยถ้าคุณเป็นคนลัคนาหรือราศีตุลเนี่ย คุณตูนแนะนำให้สวดมนต์บทบูชาพระเสาร์ นะในช่วงนี้ สิ่งที่เครียดสิ่งที่ขับข้องใจก็จะหลุดออกไปได้ง่าย นะส่วนใครที่เกิดวันอื่นๆหรือเกิดวันเสาร์จะสวดเสริมด้วยก็ได้บทบูชาพระเสาร์ นะคะถัดมาค่ะอิทธิพลของดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ย คุณจะเจอความรักความเมตตา แต่คุณก็จะต้องระวังด้วยนะความใจดีของคุณนะคะ ความใจดีของคุณนอกจากเอาง่ายๆว่าอ่ะคุณจากคนที่แบบ ไม่ค่อยมีใครรักไม่ค่อยมีใครเมตตาผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ใจเราเลย เขาจะเริ่มมองเห็นคุณ ถ้าครูตูนแนะนำ ขอให้คุณไหว้พระแม่อุมาเทวี ท่านจะ ประทานความเมตตาให้กับเรา ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเรา ในส่วนนี้ นะคะ ให้ไหว้ท่าน ก็จะประทานสิ่งดีๆแบบนี้ให้ นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องระวังเลยคุณคะ คุณจะเจอคนที่แบบเขาเรียกว่าคุณอย่าเมตตาผิดคนนะ เพราะนั้นคนที่ใจดีกับคน คนที่มีเมตตากับคนอื่น ช่วงนี้เพลาๆเพลาๆลงก่อนเพลาๆจนกว่าดาวพุธจะย้ายเข้ามา ในเดือนมีนาคมวันที่1เพราะนั้นนับตั้งแต่วันที่28นะคะ28มกราคมยาวไปจนถึงวันที่1มีนาคม เพลาๆความใจดี ลงบ้างเพราะคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบ จำเอาไว้ นะส่วนคนที่ไม่ค่อยมีใครใจดี หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้แบบ ให้ใครอยู่แล้วพวกเรารู้พื้นฐานจิตใจเราอ่ะอย่าหลอกตัวเอง เฮ้ยจริงๆเราเป็นคนมีจิตใจเมตตาป่ะ ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาต้องระวังเมตตาผิดคนแล้วจะโดน หลอกลวงโดนแบบเอาของรักของหวงเราไปได้ นะคะแม้แต่ในเรื่องของเพื่อนสนิทโอ้ยเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออย่างเงี้ย ก็มีเขาอาจจะเอาขโมยดวงใจของเราไปก็ได้แบบนี้ก็เป็นได้อย่าไว้ใจ แต่ถ้าคนที่แบบ เอ้ยเราปกติเราไม่ค่อยได้เมตตาใครก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องนี้ นะคะเพราะนั้นขออย่างเดียวอย่าหลอกตัวเองเราจะได้ระวังตัวเองได้นะคะ ถัดมาอิทธิพลของดาวเนปจูนนะคะดาวเนปจูนเนี่ยเป็นดาวที่แบบพูดถึงเรื่องของความ การเก็บสมบัติเป็นคนที่แบบชอบเก็บชอบอะไรเงี้ย นะคะ คนที่ ชอบเก็บ มีความต้องระวังนะสำหรับดาวเนปจูนเนี่ยว่า คุณจะเจอเรื่องที่เครียดนะคะ อิทธิพลดาวเนปจูนทำให้เรา มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ นะสุขภาพที่มันยัง คนที่ยังตีความไม่ได้อะ ว่าเราเป็นโรคอะไรเราป่วยอะไรเรารู้สึกสุขภาพของเราตอนนี้กระท่อนกระแท่น นะคะอิทธิพลดาวเนปจูน จะ ทำให้เราเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้ที่เป็นอยู่อ่ะ มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ นะคะแต่ถามว่า มันจะตรวจรู้ไหม นะคะมันจะตรวจรู้ไหมสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้ว คุณลองไปทบทวนว่าตอนตรุษจีนที่ผ่านมา คุณได้ไหว้เทพเจ้าหรือเปล่าหรือว่าในวันนั้นน่ะคุณได้ทำบุญตักบาตรหรือเปล่า ถ้าคุณทำ ดวงชะตานั้นบอกว่า คุณจะเจอเรื่องดีๆเจอหนทางการรักษา นะคะแต่ถ้าเกิดในวันนั้นย้อนกลับไปคุณไม่ได้ทำคุณก็ยังต้องอยู่กับความเจ็บป่วยแบบที่ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ ว่ามันป่วยเป็นอะไรนะคะก็ยังคงต้องประคองโรคภัยไข้เจ็บไปนะคะก็แปลว่าเนปจูนเขาก็ยังเก็บงำเราอยู่ว่าให้เรายังไม่ต้องเจอคำตอบ นะคะ ถัดมาค่ะอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะคะดาวแบบ ชาวยูเรนัสเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเรียกว่าบ้าสมบัติ อะไรที่เป็นเงินเป็นทองวิบวับจับต้องได้ชอบมาก นะคะชอบเปลือกภายนอกมากกว่าสมบัติภายใน นะเพราะนั้นอิทธิพลดาวยูเรนัส นะคะจะทำให้เราเนี่ยในเรื่องของการทำมาหากิน จะมีปัญหาอยู่บ้าง ระวังการชักหน้าไม่ถึงหลัง นะคะระวังการ ใช้เงินเกินตัว ขออย่างเดียวอย่าใช้เงินเกินตัวเพราะอิทธิพลเนี้ยอย่างที่บอกค่ะมันเห็นอะไรวิบวับไม่ได้เลย ไอ้นู่นก็ดีไอ้นี่ก็งามไอ้นั่นก็เลิศอันนั้นก็อยากได้อุ้ยของมันต้องมีต้องเลื่อนช้อปปิ้งแล้วนะอะไรแบบเนี้ย มันดีไปหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังบอกตัวเองอย่าปล่อยใจให้มันหลงละเลงไปกับความสวยงามความงดงามที่อยู่ภายนอก ดึงตัวเองมาอยู่ในสติ ในสมาธิ อย่าเผลอไผล หลังจากดาวย้ายเนี่ย อารมณ์ของเราอะที่มันแบบ นิ่งเงียบมานาน หรือการที่เราพยายามประหยัดมานานอยู่ๆมันจะปะทุมันจะพรั่งพรูอุ้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่เองเข้าร้าน20 บาทก็ได้ฉันอยากช็อปฉันเข้าร้าน20 บาทช็อปไปช็อปมา50 ชิ้น มันก็20ปะล่า20เองเป็นไงล่ะ หมดเป็นพัน เจอมาเยอะ เจอมาเยอะแล้วเชื่อไหม อุ๊ยแค่นี้เอง5 บาท10 บาท หยิบไปหยิบมา ครึ่งพัน ไอ้5 บาท10 บาทนี่แหละตัวดี และยิ่งประเภทอันละ35 3 อัน 100อุ้ย3 อัน 100หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยเป็นไง มันลดแค่5 บาทจ้าสาว ลดแค่5 บาท มัน3 อัน 100และ happy หยิบใหญ่เลย พอถึงเวลาจ่ายเงินปาดเหงื่อเลยอย่างเงี้ยก็มี เพราะนั้นระงับจิตระงับใจตัวเอง อิทธิพลของยูเรนัสจะทำให้เราแบบอยากจับจ่ายใช้สอย เพราะนั้นตั้งสติก่อนสตาร์ทที่จะหยิบสตังค์นะจ๊ะ โอเคป่ะนะคะ ถัดมาค่ะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเนี้ยเป็นดาวใหญ่เลยนะคะ มีอิทธิพลกับเรามาก ตรงนี้บอกว่าขอให้ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ เพราะว่าอะไร เงินจะมา สมบัติจะมา สมบัติจะมีถ้าคุณผ่านการเย้ายวนของสิ่งต่างๆได้จากอิทธิพลของดาวยูเรนัส คุณจะเก็บเงินได้ เพราะว่าคุณไม่ยอมปล่อยให้การ ใช้เงินลื่นปื๊ดเหมือนแบบว่าใส่แชมพูและไหลลื่นออก มามีอิทธิพลกับการใช้เงินของเรา คุณจะเก็บเงินได้ นะคะ แต่สิ่งที่ยังต้องระวังอยู่ นะก็คือเรื่องของการ เนี่ย การมีเมตตามากเกินไปต้องระวังในเรื่องใช้เงิน เก็บให้ดีๆ เก็บให้ดีๆ นะแต่อยากจะบอกว่า ช่วงเนี้ย ความเป็นดาวพฤหัสทำให้เราดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นผู้รู้ ดูเป็นนักวิชาการดูแบบ โห รู้สึกเราเท่ขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะมีแรงดึงดูด ให้ผู้คนมาหลงไหลคุณจะมีสเต เสน่ห์แบบเกินต้าน สเตแบบเกินซ่าน <laughs> แล้วคุณจะมีเสน่ห์แบบเกินต้านเลยแบบว่า เพศตรงข้ามเห็นน่ะ คือถูกใจมากแม้แต่ชาว LGBTQ+ เรียกว่ามีเสน่ห์กับทุกเพศละกัน นะคะดังนั้นน่ะ คุณก็ต้องงดความสำเริงสำราญในการเปย์ด้วย คือคนน่ะบางทีพอมันมีเสน่ห์ใช่ไหมผู้คนเข้ามาเราอยากจ่ายอารมณ์แบบ อาซออาเสียเข้าใจปะ พร้อมจ่ายจ้ะ มันดูมีอำนาจขึ้นมาเพราะนั้น เก็บงำตัวเองให้ดี อย่ามีเมตตาจนเกินไป เพราะจะถูกล่อลวง นะเพราะจะถูกขโมย ของรักไปแล้วระงับจิตระงับใจให้ดีเพราะในที่เนี้ยที่เขามา เขาหลงไหลได้ปลื้มอะไรในตัวคุณก็ไม่รู้แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ความรัก มันเป็นความหลงเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าหลงระเริง ว่าตัวเองเนี่ยมีเงิน มีเสน่ห์มีผู้คนเข้ามาติด นะถัดมาด้วยอิทธิพลของดาวอังคาร อิทธิพลดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวนักรบ เป็นดาวแห่งความแบบ สงครามอะ แต่ในอีกเสน่ห์ของดาวอังคารอะในความใจร้อนอะ คือความกล้า กล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะสู้ แล้วบอกเลยนะว่าดาวอังคารเนี่ย ทำให้คุณมีเสน่ห์โอ้โหไปสมทบกับเมื่อกี้ดาวพฤหัสดาวพฤหัสบอกโอ้ดูภูมิฐาน ดูเป็นคนเท่ดูเป็นคนแบบผู้รู้ ดูดี ดูดีแบบมีความรู้ แล้วมาสมทบกับดาวอังคารคุณเอ้ยคุณยิ่งดูดีคุณยิ่ง perfect เข้าไปใหญ่เลยอะ แต่ คุณก็จะเป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกอิทธิพลอะดาวอังคารเขาเป็นดาวแบบแห่งนักรบใช่ไหมแล้วแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าพูดเป็นคนพูดตรง คุณจะนำพาปัญหาเข้ามาให้ทุกข์ใจได้ นะคะแล้วยิ่งเนี่ยค่ะ กล้าที่จะเข้าสังคม อิทธิพลที่ดาวอังคารเข้ามาเรียงเนี่ย กล้าที่จะเข้าสังคมสังคมในที่นี้ไม่จำเป็นต้องจับต้องได้แบบนี้นะ สังคมโซเชียลด้วย แต่ข้อดีต้องบอกว่ามันมีข้อดี สำหรับคนที่ อยากจะเปิดตัวเองอะ เข้าไปสู่ในโลกโซเชียล เข้าไปในสังคม YouTube สังคม TikTok สังคมอะไรที่เป็นแบบโซเชียลที่คุณจะเปิดตัว ในการทำงาน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะตัดสินใจพาตัวเองออกไปให้ผู้คนได้เจอ ว่าฉันมีดี คุณเอาเสน่ห์ในช่วงเวลานี้ออกมาใช้ ในการเปิดตัวเอง เนี่ยหลังจากดาวย้ายวันที่ 28 มกราคมใครเปิดมาทันนี่เป็นเรื่องที่ดีมาก ใครเปิดมาทันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ช่วงนี้อยากพูดอะไรพูดเราจะใจกล้าที่จะพูดมาก แต่ถ้าพอวันที่1มีนาคมที่ดาวพุธจะย้ายเข้ามาคุณตูนเตือนไว้ก่อน คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกที ว่ามีอะไรที่มีอิทธิพลอยู่ในช่วงเวลานั้น บ้าง แต่ตอนนี้ดาวพุธไม่ได้มาทำให้เราติดขัด ดังนั้นช่วงนี้ใครที่อยากจะออกสู่โลกโซเชียล ทำเลยค่ะ คุณจะกล้าแล้วคุณดึงเสน่ห์ออกมาใช้ แต่สิ่งที่คุณจะทำต้องเป็นเรื่องที่คุณถนัด เพราะตรงนี้บอกว่าอะไร รู้เรื่องใช่ไหมคะฉลาด มีความรู้ถ้าเราจะพุ่งเป้าไปในโลกโซเชียล คุณเอาความรู้ที่คุณมี สิ่งที่คุณเข้าใจอย่าง เรียกว่ามีประสบการณ์ละกัน คุณมีประสบการณ์ นะคะเพราะนั้น พุ่งเป้าไปเลยใครที่จะอยากออกสู่โลกโซเชียลนะ พุ่งไปเลย หรือจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะแบบติดต่อสื่อสารกับเพื่อน ใหม่ๆทำเลยค่ะ ทำเลย นะคะแต่ขออย่างเดียวคุณต้องระมัดระวังความคิดและจิตใจนิดหนึ่ง ก็ยังคงต้องเตือนเรื่องของความเมตตาความการให้ใจ การเจอเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆคุณก็ต้องระวังในการให้ใจเช่นกัน นะคะเพราะฉะนั้นเจอได้แต่อย่าเพิ่งใส่ใจลงไป เต็มร้อย เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะผิดหวัง นะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรเลยคุณสนใจแค่เอาตัวเองไปปรากฏให้ผู้คนได้เห็นนะทำการพรีเซนต์ตัวเองคุณทำในช่วงนี้ได้เลย เป็นเรื่องที่ดี ดาวสุดท้ายที่ไม่ถูก ที่ถูกกระเด็นออกไปนะดาวพลูโตที่ยิ่งใหญ่ สำหรับปัญหา ที่มันจุกจิกกวนใจ ปิ๊ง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  คุณจะปิ๊งเลยค่ะ เรียกว่าไอเดียบันเจิดเจิดจ้าเจิดจ้าเจิดจ้าแบบนี้เลย มันปิ๊งไปหมด ดังนั้นปัญหาต่างๆทุเลาเพราะฉะนั้นสมควรที่จะเอาคุณพลูโตเข้ามาอยู่กับพวกเราหรือเปล่า สมควร เอาเขาเข้ามาอยู่เถอะค่ะ แล้วคุณจะได้ประโยชน์ได้ อิทธิพล ที่ส่งตรงลงมาเพราะฉะนั้น ก็ซูฮกเขาเถอะคุณพลูโตน่ะ ถึงแม้ว่านักดาราศาสตร์บอกว่าเอาเขาออกไปเขาไกลเกินไป เราบอกว่าไม่เป็นไร เขาอยู่ไกลด้วยระยะทางก็จริงแต่พลังงานของเขายิ่งใหญ่พร้อมที่จะส่งตรงลงมานะคะ เป็นไงคะสำหรับ ดาวเรียงในวันที่ 28 นี้ นะมีอิทธิพลกับพวกเราอย่างแน่นอน ถ้ายังไงก็แล้วแต่ทำการอธิษฐานในคืนวันที่ 28 ก็จะยิ่งดีนะสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยโดยปกติก็จะไหว้ในวันปีใหม่ นะวันที่ 28 อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล นะแต่สำหรับ คนไทยอย่างพวกเรานะคะหรือว่าชาวอื่นเนี่ย ก็เราก็มา อธิษฐานขอพรนะคะจะจุดเทียนอธิษฐานก็ได้ นะคะขอพลังงานดวงดาวจุดเทียนอธิษฐานเลย นะคะถ้าเราอยากได้ ในการเคลียร์พลังงานลบ ดึงพลังงานสะอาดเข้ามา เราจุดเทียนสีขาวนะคะถ้าอยากจะให้พลังงานร้ายๆออกไปแล้วให้จิตใจเราเข้มแข็ง นะคะก็ใช้สีดำ นะคะถ้าอยากให้จิตใจเราสดใส ฟื้นฟูสดใส นะคะเราใช้สีเหลืองเราใช้สีส้มได้ อยากได้อำนาจบารมี นะเราใช้สีแดงก็ได้สีน้ำเงินก็ได้สุขภาพก็ใช้สีน้ำเงินก็ได้นะคะแต่ว่าสำหรับปีนี้เพื่ออยากจะให้เข้ากับ ปีใหม่จีนเนาะเข้ากับตรุษจีนพอดีก็เลือกจุดเป็นสีแดงก็ได้สีเหลืองก็ได้ มันก็จะล้อไปกับ การรับปีมะเส็งด้วย นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากคุณกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆรับรู้ ครูตูนเช็คครูตูนเห็นคนที่แชร์ไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังครูตูนก็ขอบพระคุณมากๆเช่นกันใครที่มาคอมเมนต์มันช่วยเปิดการมองเห็นอย่างมากขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ